9 วิธีค่ะ เมื่อเรารู้ตัวว่าเชื้อไวรัสโควิดตัวใหม่ระบาดมาใกล้ตัวเราแล้วนะคะ เราจะปกป้องทั้งตัวเราและคนที่เรารักได้อย่างไร และถ้าบังเอิญเราติดไปนะคะ เราก็ต้องปกป้องคนที่เรารักในครอบครัวเราให้ได้ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ เราต้อง พักรักษาตัวหรือกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ก่อนที่อาการรุนแรงถึงจะส่งต่อไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนะคะสำหรับการติดเชื้อแบบใหม่เนี่ยนะคะ ก็ 5 อาการสำคัญจำไว้เลยนะคะ อ่อนเพลียปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ ปวดหัวคัดจมูก ระคายคอแต่ไม่ไอ แล้วก็อาจจะไม่มีการสูญเสียการได้กลิ่นนะคะ ไม่ว่าจมูกหรือการรับรสที่ปากนะคะ ที่ลิ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ อาการจะคล้ายๆกับไข้หวัดเลยค่ะ แล้วก็ไปติดตามคลิปเต็มได้นะคะ ที่YouTube Hug Health and Herb นะคะ ที่ 219 นะคะ เพื่อฟังรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ อันนี้จะสรุปให้ฟังนะคะ คร่าวๆนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือสายพันธุ์โควิด -19 ทั้งหมด 12 สายพันธุ์เนี่ยอาจจะมีการกลายพันธุ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเจอที่อัลฟาที่สายพันธุ์อัลฟาที่สหรัฐราชอาณาจักรนะคะ หรือเบต้าที่แอฟริกา เดลต้าที่อินเดีย แกมมาที่บราซิลนะคะ แต่ในไทยเนี่ยพบสายพันธุ์เดลต้านะคะมากที่สุด แล้วตอนนี้ก็เจอ BA นะคะโอมิครอน BA.2.75 นะคะ เข้ามาในไทยแล้วนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเจอใน การประชุมนานาชาตินะคะ ก็คือคนไทยเราไปติดจากคนต่างประเทศนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เราต้องปกป้องครอบครัวและคนที่เรารักให้ได้ ก็มาดูนะคะว่าการปกป้องครอบครัวและคนที่เรารักทำได้อย่างไรบ้างในสถานการณ์ที่ยังระบาดไม่มากตอนนี้นะคะ ก็คือสิ่งสำคัญนะคะ ต้องมีสติให้ดี ถ้ารู้ตัวว่าต้องเข้าไปในที่ชุมชนก็ควรที่จะมีการใส่แมสนะคะ ใส่แมสไว้เลยนะคะ แล้วก็มีการถอดแมสหรือทิ้งแมสในกรณีที่มีการปนเปื้อนหรือคิดว่าไม่สะอาดนะคะ ความสะอาดไม่เพียงพอเหล่านี้เราก็ต้องปกป้องตนเองให้ได้นะคะ ก็มาดู 9 วิธีในการปกป้องตนเองนะคะ ก็คือสวมแมส 2 ก็คือหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารดิบ ต้องเป็นอาหารที่สุกสดใหม่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอาหารค้างคืนเพื่อป้องกันการท้องเสีย จะทำให้ภูมิคุ้มกันตกได้ ล้างมือและฟอกสบู่อย่างน้อย 20 วินาทีนะคะ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ประมาณ 20 วินาทีนับในใจได้เลยนะคะ 1-20 ไม่อยู่ใกล้ผู้ที่ไอหรือจามนะคะ หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานที่ชุมชนหรือแออัดนะคะ แล้วก็ ไม่นำมือมาสัมผัสตาจมูกปากนะคะ ถ้าจะสัมผัสเราต้องล้างมือหรือใช้เจลแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ไม่ใช่สิ่งของร่วมกันกับผู้อื่น แล้วก็สังเกตคนรอบตัวและระมัดระวังตนเองให้ดีนะคะ ถ้าเขามีอาการผิดปกติมีน้ำมูกน้ำตาไหล ถ้า เราก็อย่าไปเข้าใกล้นะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงให้ได้นะคะถ้ามีอาการผิดปกติทางระบบหายใจใช่ไหมว่าไอเจ็บคอมีน้ำมูกหายใจหอบเหนื่อยมีไข้สูงก็รีบไปพบแพทย์นะคะเพราะอาการเหล่านี้นะคะอาจจะนอกเหนือจากอาการไข้หวัดอาจจะเป็นโอไมครอนนะคะสายพันธุ์ใหม่ก็ได้ก็ติดตามคลิปเต็มได้ที่ EP 219 นะคะ219สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ